สวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาอีกแล้วนะครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องหนุ่มนาโนนพาเลาะนะครับเมื่อนี้ ได้นำพาพี่น้องเฮานะครับ กับสาระดีๆนะครับ กับช่องของเรานะครับ มาเบิงต้นกล้วยนะครับ มาเบิงสวนกล้วย สวนกล้วยนะครับ ที่ปลูกหลังบ้านนะครับ เพื่อนปลูกไว้ ถ้าไว้ได้กินนะครับ มีหลายอย่างหลายแนวนะครับ อยู่ในสวน นี่ก็ผัก ชนิดหนึ่งนี่เขาเรียกว่าผงชูรสนะครับ ผักผงชูรส งามนะครับ เดี๋ยวจะพาชมเบิ่งนะครับ เนื้อที่ประมาณ1งานนะครับ เกี่ยวกับทางการ ปลูก กล้วยนะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้านะครับแล้วก็ทั้งกล้วย ไข่นะครับกล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับนี่ คือโฉมหน้าเพิ่นนะครับหน้าตาเพิ่นกล้วยไข่กำแพงเพชร บริเวณหนึ่งงานนะครับ ดินซึ่งเป็นดินถมไม้นะครับ ดินถมไม้เป็นดิน เขาเอื้อนดินอย่างดินตับม้านะครับ นี่คือ เพิ่นโจกขึ้นมาใหม่นะครับ ว่าเป็นจังไดวิธีการปลูกเพิ่นนะครับเฮ็ดจังไดใส่ใจดูแลจังไดนะครับ เพิ่นใส่ระบบหยัง ตัวนี้ก็คือระบบน้ำหยดนะครับ นี่คือสายยาง ระบบน้ำหยดเพิ่นเฮ็ด หยดใส่เงาเพิ่นนะครับ นี่คือบริเวณ กล้วย สวนกล้วยนะครับ หลังบ้านประมาณงานหนึ่งนะครับ เพิ่นก็ปลูกไว้นะครับ เพื่อ ไว้อยู่ไว้กินนะครับ ถ้าหากมันเหลือกินเหลือใส่แล้วเฮาก็จะได้ขาย นี่คือวิถีทำกินของวิถีชาวบ้านนะครับ แบบง่ายๆกับหนุ่มนาโนนพะเลาะนะครับนำสาระดีๆ มาชม มาแชร์กันนะครับ พื้นที่ไม่ให้ว่างเลยนะครับ นี่ก็คือ ทั้งกระเจี๊ยบนะครับ กระเจี๊ยบแดงนะเพิ่นปลูกไว้ พร้อมทั้ง หวานนะครับ อีกหลากหลายนะครับหวานจืด หวานไผ่จืดเพื่อนแน่นะครับ เกี่ยวทั้งกับการกินพอกินพิษเพิ่นนะครับ นี่คือบริเวณหลังบ้านนะครับ ปลูกไว้ ให้ลูกให้หลานเพิ่นได้กินสตัวเพิ่นว่าทั้งกล้วยนะครับบ่พอบริซื้อนะครับถ้าเกิด เหลือจากกินเท่ากับสามารถที่จะต่อยอดขายได้นะครับ แนวอาณาบริเวณบ่ อาณาเขตนะครับของเพิ่น เนื้อที่1งานนะครับ แค่นั้นก็สามารถที่จะทำให้เรานั้น ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เกี่ยวกับการปลูกกล้วยนะครับ ถึงจะเป็นเรื่องของกล้วยแต่ไม่ได้กล้วยๆนะครับนี่หลายผู้หลายคนเพิ่น นี่แถวนี้จะเป็น กล้วย ไข่นะครับกำแพงเพชรนี่ หน้าตาเพิ่นนะครับ สวยงามนะครับ นี่ ต้นหนึ่งนะครับ กล้วยไข่กำแพงเพชร สวยงามนะครับ สำหรับช่างเพิ่นปลูกไว้ เนื้อที่นะครับ ดินซูมให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่คือดิน หินตับม้านะครับ หินตับม้านะครับ ซึ่ง เอาขึ้นจาก ก้นสระนะครับ ดินคือเพิ่นว่าขาดวิตามินแล้ว แต่ว่าเอามาปลูกกล้วยปลูกกล้วยมักขนาดนะครับ ปลูกได้ประมาณสัก5 เดือนนะครับ นี่ คือบริเวณ แถวๆเลาะๆต้นกล้วยเฮากับเพิ่นบ่ให้ว่างเลยนะ ปลูกหลายอย่างหลายแนวลงนะครับ ในพื้นดิน กินได้ทุกอย่าง กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ นี่ครับกล้วยน้ำว้าเฮานะครับต้นใหญ่ใบใหญ่ใบหนาครับ แทงนอขึ้นแล้วนะครับ แทงนอขึ้นแล้ว นี่ พาไทยให้ชมนะครับ มาพามาเลาะมาชมเบิง ว่าวิถีอีสานวิถีชีวิตของเฮาคนอีสานเฮาเป็นที่เรียบง่ายนะครับ ปลูกทุกอย่างที่กิน ได้นะครับปลูกทุกอย่างที่กินได้เว้นแต่ยางพารานะครับบ่สามารถที่จะกินได้ <laughs> นอกจากสิแปรสภาพ จากยางพารา ไปเป็นเงินแล้วไปซื้อได้อยู่ได้กิน นี่นะครับ กระเจี๊ยบแดงต้นสวยๆครับ เดี๋ยวยังมีพริกอีกนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพริก พริก หน่วยบักงามๆตัว นะครับป่าอ้อย นี่ก็คือป่าอ้อย ลำอ้อยเพิ่นเบ้าสมบูรณ์ขนาดเลย ล่มครับมื้อนี้ครับบรรยากาศ พายุโดอื่น เข้ามาแล้ว บริเวณต้นกล้วยของเรานะครับ กระเจี๊ยบแดงนะครับ บริเวณหลังบ้านนะครับ ทั้งสวนกล้วยเฮานะครับ เป็นป่า ประมาณก็1 งานนะครับ กระเจี๊ยบแดง ปลูกไว้หลายๆอย่างหลายๆแนวนะครับ ผสมผสานกันหมักฮุงนะครับหมักฮุงหมักละกอ พันธุ์นี่ก็แซ่บนะครับ พันธุ์คังหน่อย หวานกรอบสุกนะครับ เนื้อ เวลาตำส้มก็แซ่บนะครับ กรอบดี นะ ยำกรับกรับกรับเลย นี่คือพริกนะครับพริก งากองเลย บริเวณหลังบ้านนะครับ ปลูกไว้นะครับหลายๆอย่าง หลายๆแนวผสมผสานกันนะครับ เกษตร ไม่มีวันตายนะครับ เกษตรไม่มีวันจนนะ หลายผู้หลายคน ย่านนะครับเหตุการณ์เกษตรนะสิบ่ประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าเราตั้งใจนะครับ รับรองว่าบ่มีอีหยัง ที่สิมา ทำลายความคิดและความตั้งใจเฮาได้นะครับ อันดับแรกเฮาก็ต้องใส่ใจ นะครับ ฉีดพ่นปุ๋ยลิกนินไฟ ปุ๋ยน้ำทางใบของเฮานะครับ รับรองว่างามแท้แน่นอนนะครับ ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟของเฮานะครับ ฉีดพ่นทางใบนะครับทำให้ พืชผักต่างๆเฮาก็ได้ผลดีแท้แน่นอนนะครับโดยเฉพาะนะครับ พริกนะครับกล้วยจังซี่นะครับฉีดได้กับทุกพืชนะครับหรือว่าทั้งหมากไม้ต่างๆนะครับที่เฮาปลูกไว้แล้ว พืชผักสวนครัวจังซี่นะครับหรือว่าทั้งข้าวยางพารา พร้อมทั้ง นะครับขนุนหรือว่าทั้งทุเรียนจังซี่นะครับ ฉีดได้กับทุกพืชนะครับพืชทุกชนิดนั้นสามารถที่จะเติมเต็มได้สำหรับลิกนินไฟของเรานะครับปุ๋ยน้ำทางใบฝากไว้นำแน่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องใส่ใจนะครับใส่ใจดูแล นะในการที่เราจะประกอบสัมมาอาชีพนะครับนะ จบเรื่องเล่าดีๆนะครับเมื่อนี้มา พามาเลาะนะครับชมสวนหลังบ้านนะครับเนื้อที่ปลูกนั้นก็ประมาณ1งานนะครับ ขอบบุญขอบคุณไปสำหรับ พี่ๆน้องๆเฮานะครับให้เกียรติติดตามรับชม รับฟังกันทางช่องหนุ่มนาโนนพาเลาะนะครับนำสาระดีๆมาบอกมาฝากมาต้อนกันสำหรับพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับคลิปหน้าคลิปใหม่ก็ ติดตามกันแล้วกันว่าหนุ่มนาโนนสิพาเลาะนะครับไปเบิ่งสวนหม่องใดหรือว่านำสาระดีๆมาฝาก กันในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกดซับตะไคร้นะกดไลค์กดแชร์กด <laughs> นะครับอย่าลืมนะครับสำหรับพี่น้องเฮานะครับ ที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดติดตามให้นำแน่เด้อนะครับนะถือว่าเป็นช่องน้องใหม่นะครับเป็นช่องใหม่ที่กำลังทำคลิปเฮ็ดคลิปให้สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาว เกษตรกรทุกๆท่านนะครับนะที่เขามาชมนะครับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับเขามาชมมาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ นะ ฝากเป็นกำลังแรงแห่งใจกันในคลิปหน้า กสิได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อำลาพระจากกันไปซะก่อนนะครับพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าว่าหนุ่มนาโนนจะ นำพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งไปเลาะไปชมบางใดสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณ เอาไว้แค่นี้นะครับกดติดตามหนุ่มนาโนนด้วยนะครับ